ทำไมเหรอ นาวปวดหัวไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เกียวกับพี่คิรินนี่ สนิทกันมากเลยเหรอ ก็มากนะ ทำไมเหรอ ตอนที่เกียวเป็นเด็ก เกียวชอบโดนแกล้ง มีแต่พี่คิรินนี่แหละ ที่คอยช่วยเหลือเกียว นาวถามทำไมเหรอ หรือว่า นาวหึงเกียวเหรอ ไม่ได้หึง นาวแค่ถามดู ว่านอกจากพี่เพียวนาวไม่เห็นเกียวจะสนิทกับรุ่นพี่ผู้ชายคนไหนเลย ไหนบอกว่าจะไม่โกหกกันไง นาวบอกให้เกียวเชื่อใจนาว แต่นาวไม่เชื่อใจเกียวหรอ ไม่ได้ไม่เชื่อใจ แต่ว่า ก็มันอดห่วงไม่ได้อะ วันนี้เกียวก็แต่งตัวเซ็กซี่ นาวห่วง เกียวก็นึกว่า นาวจะชอบคนเซ็กซี่ซะอีก แบบนี้นี่ เซ็กซี่ไหมคะ นี่